ทรหาดใหญ่นะครับโดยชุดของ พันตำรวจโทมาชาแก้วทองนะครับสาวสืบ รับผิดชอบสำหรับโครงการคืนรถคืนรอยยิ้มนี้นะครับอยากจะให้ทางผู้กำกับสืบนะครับพันเอกกิติศักดิ์
นะครับก็คือชาวบ้านนะครับประชาชนนะครับ รถที่หายไปปากกาเรา